แล้วผมนาย siwakorn keawdang ครับ
เอ้ย ไปเลย
ก็จะมาทำการสาธิตการต่อเรือเทนะครับ
เฮ้ย เล็กอยู่นี่นี่
ครับ ก็มาเลยครับ
ไอ้ตัวซับเล็กแล้วกูปะตัน
หลังนี้ครับ
ควาย
เราจะต่อแค่หลักเดียว
ซับคนเล็กอะ
เราจะไม่ใช้
เล่นแรงงาน
เฮ้ย
แรงงาน แรงงาน
เนี่ย วันนี้ผมว่าน่าจะได้
เมืองฟ้าหนุ่มมหาลัย
โอเค
หูฟังฮะ
โอเค เราก็จะทำการนะครับ ใส่เออร์เดนนะ เออร์เดนเราก็เนี่ย สาธิตการใช้เออร์เดนเนี่ย ให้เราปรับไปที่สูงย่านสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็ได้วัดได้เท่าไหร่ก็มาคูณ 100
เอามือเดินเลย เอามือเดิน
เนี่ย
เอามือเดิน เอามือเดิน
สายเราก็จะมีนี่ครับ สายกำลัง สายกระแส แล้วก็เนี่ย
อาจารย์กิตตี้ ขาข้าง
เนี่ย
เข้าใจหลักการละ
ทำการนะครับ ใส่สายก่อนนะ
ก็มือมันต้องเนี่ย
เนี่ย เขียวก็คือความต้านทานดิน หลักดินนะครับ ใส่เข้าไปฮะ แน่นๆ นะ
มันต้องจิกลงอะ
แล้วก็หลักแรกครับ โอเคครับ ใส่ไปเลยครับ
โอ้ย
เนี่ย สายที่สองครับ
ถ้าเริ่มคัน
เอานี่ไปปักระยะไกลนะครับ ตามมาครับ ระยะห่างก็จะประมาณ กับระยะห่างประมาณ 1 วานะฮะ
1 วาเท่ากับกี่เมตรครับ
1 วาเท่ากับ 4 ศอกครับ
4 ศอกเท่ากับกี่เมตรครับ
1 วาเท่ากับ
เท่ากับเมตรครึ่งฮะ เนี่ย นี่เป็นปักสายสีแดงนะ เข้าไป
เอาไปล่างก่อน
โอเคฮะ โอเคครับ ลึกๆ นะ เราก็มาทำการเอาสายมาใส่ สายสีแดงเนี่ย สีเหลือง สีเหลืองก็เป็นทางด้านของเอเบอร์นะ เอเบอร์ เอเบอร์ก็คือ
คืออะไรครับ
ครับ นั่นครับ คือดินนะ
อ๋อครับ
ใส่เข้าไปครับ
เหม็น เหม็น เหม็น
เหี้ย
นักกล้ามยิ่งตายไงเหี้ย
เอ้า หวันนะครับ
เอ๊ะ หวันแปลว่าอะไรครับ
คุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ
ยาสีฟันคอลเกตครับ
เฮ้ย คุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ
เซปทิโซครับ
ฮะ ไม่ได้ครับ คุณต้องใช้สูตรเกลือ
เอ้า เกลือเดียวไม่พอครับ
ก็เหมือนกัน
โอเค เริ่มหวันแล้ว เดี๋ยวเราก็ให้คนต่อไปให้ลงสายครับ
เส้นมีบอยจัง เส้นมีบอยจัง
เนี่ย ทำการดึงเลยฮะ
นี่ นี่
กดเลยครับ
คุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ
กูจะขึ้นยังไงเนี่ยวันนี้ เฮ้ย ไอ้สัตว์
เฮ้ยกีบปักออกมาเลย
นี่แหละ
กีบแตงออกมาเลย
แม่งเอ้ย ส้นตีนนะพ่อเลย
แล้วเวลาขึ้นเหรอ
กูเก็บอ่ะนี่ว่าเก็บอ่ะ ไม่
เอาด้วย เอาไปซ้ำ
มีฟักเหงาอะ
อะไรเนี่ยวะเนี่ย โอ้
ไปนี่เลยเรา
เหี้ยมึงดูดิปักไงวะ
หายอยู่ไหนวะ
นี่ด้วย นี่เป็นขั้นตอนที่ผิดฐานนะครับ กูต้องเอากระบอกมาเจาะ
เขาบอก คนบ้านไหน
เขาบอกคืออะไรครับ เขาบอกคืออะไรครับพี่
เอ่อ
รู้จักตีชอบครับ
โอ้มันปักไม่ได้เหี้ย
ตัดไม่งูอะ
เฮ้ย มึงมีคอนเหี้ย
ยังเปีย
เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปครับ ก็ลงมาเลยครับ ต่อไปก็ทำการวัดค่าได้นะครับ เนี่ยปรับย่านที่คูณ100นะแล้วก็กดเทครับ ว้าว <coughs> ได้440โอห์มนะครับก็ ขอสรุปเลยนะว่าการปักเอิร์ธเทสนะครับ ถ้าเราปักดินเพิ่มนะครับค่าที่เราจะลดลงนะครับ แต่ว่าถ้าเราปักดินที่มันนี่ ค่าได้ก็จะเพิ่มขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเราปักลงเนี่ยเพิ่มขึ้นความต้านทานของไฟฟ้าเนี่ยดินต้องไม่ต่ำกว่า5โอห์มนะครับ ที่สรุปขอสรุปเลยว่าโอเคครับ ครับเข้าขอลาตัวขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ